กิงกะ นายกำลังเรียกฉันเหรอ
แหล่งชีวิตของเราชาววิกตอเรียน หาตัวจริงของผู้ที่ขโมยวิกตอเรียมให้พบและช่วยโลกแห่งนี้ให้ได้ อยากให้เธอสัญญาอย่างหนึ่งอย่าทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกบาดเจ็บนะ
คนขโมยวิกตอเรียมก็คือเธอเองเหรอ
เขาก็เป็นอุลตร้าแมนอย่างนั้นเหรอ มอบพลังสำหรับเบิกทางให้ฉันทีกิงกะ
นั่นมันมนุษย์ยักษ์ที่เคยปรากฏตัวที่เมืองฟุรุโบชิ
กิงกะครอสชุด ใช้แขนของสัตว์ประหลาด ฮะหมอนี่ควบคุมพลังของสัตว์ประหลาดได้ด้วยเหรอ ตอบหน่อยได้ไหม นายเป็นใครกันแน่น่ะ
ไม่มีความจำเป็นต้องบอกหรอก
อย่าเพิ่งไปสิ
ビクトリウムスラッシュ。
เดี๋ยวก่อนสิ
ไม่เลวเหมือนกันนี่ เอาแล้วนะ
เฮ้ย พอทีเถอะหน้า
อุลตร้าแมนกิงกะ
見えない壁に囲まれて息が詰まりそうな毎日、君の優しい微笑みだけが未来へ導く光になる。星空に手を伸ばせばカシオペアさえもつかめた。瞳を閉じれば空だって飛べた。少年たちは英雄だった。夢に破れた瞬間、あの悔しさの中で流した涙覚えてるかい。思い通りにならなくても自分らしくあれ。迷わずに生きるため強くあれ、強くなれ。
ตอนที่สิบสี่ กิงกะปะทะวิกตอรี่
ウルトランスイーエックスレッドキングナックル。
ビクトリームパー
เอ๊ะไม่มีเวลาแล้วมีบัญชีแล้วนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยนี่มัน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อาริสานะคะ มนุษย์ยักษ์สองตัวนั่น หายไปแล้วค่ะ
ฮะกิงกะ
ไม่ได้เจอกันนานนะฮิคารุ
เออทำไมสปาร์คดอลถึงเกิดขึ้นมาอีกล่ะอุลตร้าแมนสีดำนั่นน่ะเป็นใครกันน่ะ
เธอไม่รู้สึกเลยหรือไง ว่าหมัดของเขาไม่มีจิตที่ชั่วร้ายอยู่เลย
หมายความว่ายังไงอ่ะเมื่อกี้ฉันโดนอัดตูมๆเลยนะ คนที่เป็นฝ่ายลงมือก่อนคือหมอนั่นนะ
คิดให้ดีสิฮิคารุ คิดดูให้ดีๆ
คิดให้ดีคิดให้ดี คิดให้ดีเหรอ เหรอ
มาด้วยกันหน่อย
เฮ้ยอะไรกันอีกแล้วครับ
เฮ้ย
ฮะโอ้ย
ไปเถอะนะ
เอ๋
เจ้ามนุษย์ยักษ์สีเงินนั่นมันเป็นใครกันแน่ครับ ที่โลกเบื้องบนมีคนที่มีพลังเหมือนกับวิกตอรี่ด้วยเหรอครับเนี่ย
เธอยังไม่รู้ ไม่รู้ถึงพลังที่แท้จริงของเหล่ามนุษย์ยักษ์ ว่ามันมีมากมายมหาศาลแค่ไหน แต่ว่าพลังนั้นจะถูกใช้เพื่อการทำลายล้าง หรือว่าถูกใช้เพื่ออนาคต ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับตัวเธอเองนั่นแหละ
ผมขออนุญาตถามอะไรหน่อยนะครับ
มีอะไรเหรอ คามุชิน
ท่านไม่คิดว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะให้โช ใช้วิกตอรี่แลนเซอร์แล้วครับ
ไม่ว่ายังไงเราก็ เชื่อในตัวเขา
พี่ชาย
เรพี่ซากุยะทำอะไรกันน่ะ ออกมาแบบนี้ได้ยังไง
ก็เราก็เราเป็นห่วงโชนี่นา
โลกเบื้องบนน่ะมันอันตรายนะรีบกลับไปที่วิหารเถอะ
ทั้งๆที่มันอันตราย แล้วทำไมเธอต้องมาต่อสู้ที่นี่คนเดียวด้วยล่ะ
ฉันต้องหาพวกที่ขโมยวิกตอเรียมให้เจอเนี่ย มันเป็นภารกิจของฉัน
อุ้ย แย่แล้วสิพี่ชายกำลังหิวข้าว
อุลตร้าแมนอีกตัวหนึ่ง ช่างน่าสนใจจริงๆ
วิกตอรี่กับกิงกะอาจจะเป็นอุปสรรคต่อแผนของเราได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก มีตัวหมากในเกมเยอะๆมันก็สนุกดีออก Android วันซีโร่ขยับบิชอไปที่ อี สอง
ขอโทษด้วยนะที่ทางเราต้องแอบสังเกตการท่าทีของเธอ มันทำให้เรารู้ว่าเธอเป็นคนไม่ย่อท้อ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับผู้ที่แข็งแกร่ง เธอนี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ
แหม ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
สนใจมาเป็นพวกเดียวกับเราไหม
หืม พวกเหรอ
ยู พี จี Ultra Party Guardians
ก็พูดง่ายๆก็คือมิตรแห่งความถูกต้องยังไงกันเล่า ถึงนายจะเก่งไม่เท่าฉันแต่นับว่ามีกึ๋น เรื่องนั้นน่ะยอมรับเลย
มันจะดีเหรอครับคนอย่างผม
ยู พี จี เป็นองค์กรที่เพิ่งจะก่อตั้งขึ้นมา พูดตามตรงเลยเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่พร้อม แต่เราจะพัฒนาไปพร้อมกับพลังของคนหนุ่มอย่างเธอ พวกเราเน่ะ เป็นทีมแบบนั้นแหละ
เออแต่ว่า
ผมก็ขอร้องด้วยคนนะเรโดคุง
เฮ้ย โทโมยะไม่ใช่เหรอเนี่ย
สองปีแล้วสินะ
เฮ้ยคิดถึงจังเลย <laughs> เออ แล้ว นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ
อ๋อ ผมกำลังวิจัยเรื่องน่าสนใจ ร่วมกับทุกคนที่นี่นะครับ นี่คือคริสตัลที่เราพบอยู่ทั่วโลกในเวลานี้ ตัวคริสตัลสามารถเปล่งแสงเองได้ และมีคลื่นพลังงานลักษณะเดียวกัน แล้วก็ มีคลื่นสเปกตรัมแบบเดียวกับเรดคิงตัวนั้นด้วย
แปลว่าสปาร์คดอลส์กับคริสตัลนั่นมีความเกี่ยวข้องกันอย่างนั้นเหรอ
ขณะเดียวกัน สัตว์ประหลาดนี่ก็ เป็นสิ่งมีชีวิตร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมี อุลตร้าแมนวิกตอรี่ลึกลับนั่นอีก ที่ใต้พิภพ คงมีใครบางคนกำลังคิดการใหญ่ นายว่าอย่างนั้นไหม
อืมชักได้กลิ่นการผจญภัยแล้ว <laughs> ดีละตกลง งั้นผมเข้า ยู พี จี ด้วยนะครับ
แหมดีใจจังเลยฮะที่มีรุ่นน้องน่ารักแบบนี้เนี่ยฮะโอ้โหกินข้าวหน่อยมาก เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไฟดับอะไรกันเนี่ยฮะ นี่ฐานนี่ลืมจ่ายค่าไฟหรือไงอ่ะ
อ้าวเหรออ้าว
อย่า
เสียงอะไรอะแปลกจัง
มาแล้ว อันตรายมาละ
ระบบไฟฟ้าฉุกเฉินทำงาน ระบบไฟฟ้าฉุกเฉินทำงาน
ผมลองระบุตำแหน่งตามคลื่นไฟฟ้าที่ขัดข้องแถบชิซึคุเงากะ ความผิดปกติของอุปกรณ์และการสั่นสะเทือนของเปลือกโลกดูแล้วครับ
เหมือนกับมันกำลังเคลื่อนที่เลยนะ
สิ่งที่มีไฟฟ้าแรงสูงกำลังเคลื่อนตัวอยู่ใต้ดิน คลื่นไฟฟ้าจากเจ้านั่นเลยส่งผลต่อสนามแม่เหล็กนะครับ
หมายความว่าสัตว์ประหลาดพลังไฟฟ้า มันกำลังเดินวนเวียนไปมาอย่างนั้นเหรอเพื่ออะไรกัน
มันกำลังหา คริสตัลสินะ
พี่ครับ เพดานของโลกนี้เป็นสีฟ้าแถมยังใหญ่โตด้วยเนอะ
อืม
ไอ้ขาวๆปุยๆที่ลอยอยู่นั่นคืออะไรนะ น่าอร่อยสุดๆเลยอ่ะ ถ้าหาของอร่อยๆเจอไวๆเหมือนเวลาพี่ชายฟื้นก็คงดีอะเนอะ
เร็วเข้าเถอะนะเราต้องรีบกลับก่อนที่โชจะฟื้นนะ
โอ้
นับจากนี้เธอเป็นคนของ ยู พี จี แล้วทำตัวให้เป็นมืออาชีพด้วยล่ะ เข้าใจไหม
รับทราบ
<laughs> นี่ไม่ต้องตื่นเต้นมากนักหรอก ที่นี่แต่เป็นถิ่นของฉันเองละถ้ามีอะไรน่าสงสัยนะรุ่นน้องจะรายงานเข้ามาทันทีแค่ตั้งท่าเตรียมพร้อมไว้ก็พอแล้วไปกันเลย